ได้อยู่สวัสดีค่ะพี่น้อง FC แม่หอมหวนพารวย มื้อนี้เพิ่นสิได้มา จุดธูปหยังก็
มื้อนี้
แม่ครู
สิเว้าปู่ แตงคันหาเด้อจื่นหลายมื้อ
ค่ะ
สิเว้าปู่นี่ล่ะปู่สังกัจจาย ลูกหลานสิขออนุญาตเอาขึ้น เร็วๆนี่ล่ะ ให้สำเร็จ ให้สำเร็จเด้อปู่เด้อ ขออนุญาตบาทคำ ให้เฮ็ดบ่ให้มีแนวของแนวค่า ให้เอาขึ้นได้ เดี๋ยวมันคือจังเอาออกบ่ได้
ค่ะจั่งใดก็ติดตามไปพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้องปู่เพิ่นสิว่าจั่งใด
โอ้ยชุดคู่ ย่างเสมอ สุดเฮ็ดถนน
ขออนุญาตปูน
ขออนุญาต เพิ่นสิอัญเชิญเพิ่นขึ้น สิบูรณะใหม่ให้ สวยงาม
เพิ่นสิลองถามปู่เบิ่งก่อนค่ะว่าสิเฮ็ดจั่งใด
กว่าเก่าบัด ดีกว่าเก่า
หมดอีกแล้วเทียน สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุผู้ข้า นางหอมหวนสาธุขออนุญาตบาทคำขอมีบุญบารมีขอให้ปู่นี่ล่ะ ปู่สักกระจายเดือนลูกว่าสินิมนต์ปู่อัญเชิญปู่ขึ้นเด้อปู่เด้อ ให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ให้ขึ้น ให้เอาขึ้นได้เด้อปู่ให้ง่ายๆบ่ให้มีปัญหาหยัง นี่ล่ะปู่ว่าให้ย่างรอบเนาะ ย่างรอบกันย่างทั้งออกหัวก่อนจ้ะ
อ้อมครัว
อ้อมหัวก่อนปู่เด้อสาธุสาธุสาธุเพิ่นว่าให้ย่างสามรอบ
ย่างสามรอบเด้อค่ะพี่น้อง
แม่ครูก็สิมาเฮ็ดเร็วๆนี่ล่ะเพราะมีเจ้าภาพอยู่
ค่ะ
เป็นปีละพัด ปีละพัด เพิ่นสิมารวมเป็นเจ้าภาพเด้อปู่เด้อ นี่ล่ะ ให้ลูกหลานได้เฮ็ดให้ได้เอาขึ้น ให้ประสบความสำเร็จให้ลูกหลานมีโชคมีหมาน
แอดก็สิย่างไปพร้อมๆกับแม่ครูเด้อค่ะตอนนี้
ไปวันที่16ให้มีโชคเด้อปู่เด้อ
เฮ็ดที่
สาแม่ครูหอมหวนสาธุโทษ
โชคหมานคู่ผู้คู่คน
โดยบุญบารมีที่เคยสร้างมา ลูกหลานเฮ็ดหยังผิดก็ขอขมาลาโทษเด้อปู่เด้อ
ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้เฮงๆมั่นๆคือกันเด้อค่ะ โศกๆสิได้มาร่วม บุญเอาเพิ่นขึ้นนำกันเด้อค่ะ
พวกสามไปบัด
สามแล้วจ้าสามแล้วแม่ครู
สาธุเด้อปู่เด้อ อัญเชิญบัดนี้ปู่ใหญ่เฮาก็สิเพิ่นก็สิมาเชิญปู่คือกัน ให้ประสบความสำเร็จให้สิได้เริ่มเฮ็ด มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะปู่
ความสวยงามความ
ปู่ต้องการไปได้ก็บอกลูกหลาน เฮ็ดให้มันงามบูรณะขึ้นเด้อปู่เด้อ นี่ล่ะ สาธุสาธุปู่
เอาซองดูมีตัวดีบ่มื้อนี้ เบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้อง
มีตัวใด 94คือเก่าล่ะ
ค่ะ ยังอยู่บ่ค่ะ อยู่หม่องใดค่ะแม่ครู
เออ 94นี่ อันนี้เก้า อันนี้สี่คือเก่านั่นแหละ อยู่บาไหลเพิ่น
เบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อค่ะ ผู้ใดเห็นตัวใดก็แคปไว้เด้อค่ะพี่น้อง แคปไว้ค่ะ
คันสิให้มันแน่นอนปู่ คันสิได้ร่วมสร้างนำกัน บูรณะไปนำกันก็ 945นั่นล่ะ 945เด้อปู่เด้อ พุ่นน่ะลมมาวือๆแล้วบัด อันนี้ อันอภินิหารมีจริงก็แต่แม่น ลมวือๆมาดู <laughs> บ่เสียลมติงแล้วสารัก
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ลมมาแล้วค่ะ
นี่คำรวยแรงอธิษฐานเด้อปู่เด้อ คันแม่น
ห่วย
945 แม่นยังอีก
ประตูโบสถ์
คือว่าจั่งซั้น
จ้ะ
แม่นติปู่นั่นเซาลมแล้วแม่นบ่ เว้าว่านั่นเซาลมมาวืด
หายแล้วค่ะ ลมตอนนี้ค่ะพี่น้อง
นี่คือตึมๆ
ด้วยแรงอธิษฐานเด้อค่ะ
แสดงว่า
สาธุเด้อปู่ 945
เพิ่นรับรู้แล้ว
ลูกหลานเอฟซีถืกหมดสู่ผู้สู่คน
945
สิได้ซอย
15 ด้วย
เกินเนี่ย ยกขึ้นให้
ล่างเป็น 15เด้อปู่เด้อ
ให้ยกขึ้น ได้สามสมกันง่าย บูรณะซอย
เห็นหม่องเดียวมันบ่
อันใดมันหัก มันขาด มันหยังกะ ลูกหลานขอขมาลาโทษเด้อปู่เด้อ กะสิเฮ็ดให้ใหม่ เฮ็ดให้มันสวยงาม
ก็สิได้บูรณะใหม่อยู่ค่ะพี่น้อง
ความยิ้มปู่ ความงามปู่ยังคือเก่า
เอาปู่ขึ้นมาแล้วก็สิได้บูรณะใหม่ ส่องไปพร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดเห็นตัวใดก็แคปไว้เด้อค่ะ
เออ ตึมบาดเดียวนะ
เอา ลมหมดแล้วค่ะตอนนี้
โอ้ ไปอัดลมวืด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 มาเลยนะ
ประตูก็ว่าฝากเขาเจออยู่ซื่อตึมๆมาทางนี้
นี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็ยิ้มต้อนรับจังซี่ล่ะค่ะ เข้ามาฮอดหม่องฮอดบ่อนเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ยิ้มใส่ค่ะ
เพิ่นดีใจเลย
ปู่เพิ่นเป็นคนใจดีตัวค่ะ
เออ รับรู้ประตูก็ดังเติบบาดนึง
รับรู้
ประตูดังตึมบาดนึง แล้วก็
ประตูอยู่ ประตูอยู่คือเก่าแหม
อาจารย์ว่ามาหาซองมันผู้ใดเฮ็ดประตู
เดี๋ยวบ่เป็นหยังหั่น
ได้ยินบ่
ได้ยินบ่เท่านั้น
แม้แต่สร้างยังได้ยินเสียง
เสียงดังอยู่บากประตูตึมตึมตึม
แต่ว่าหาซองมันคือบ่มี
คือเก่าบ่มีไผเลย
เอ็งว่าจะซองมึงดีละติ
บ่มีคน
ส่องไป
บ่ซอง ซองมันเป็นคนปิดบ่ว่าแม่น
ลม ลม ลม
ลมเบื่อ เออลมซื่อๆดอกนะปูเนาะฮะก็แสดงอภินิหารให้ลูกหลานเห็นนี่แหละ
ค่ะ
เอาบาดนี้แล้วแล้วปะ
ค่ะแม่ครูเพิ่นก็ได้เฮ็ดพิธีเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ
10 11นี่ล่ะหัน10บ่11กับ12
ค่ะ เพิ่นก็สิได้เข้ามาอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อค่ะ
เติมเติมเติม
กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ หอมหวนพารวยค่ะ นี่พญานาคก็สวยบ่ค่ะพี่น้อง
ทายมันก่อน